นะคะ สะออนหลาย เนี่ยคือน่าฮักแท้เนี่ย เนี่ย ตัวน้อยๆ เนี่ย สีเทาเนี่ย โอ้ย จะเป็นน่าฮัก เอาไปเลี้ยงไสค่ะ อันคือโตทอๆ กันเบิด โอ้ โตทอๆ กันเบิดเนาะ คนเลี้ยงวัว สะออนค่ะ สะออนวัว สะออนวัว สะออนค่ะ บอกอาจารย์ สะออนวัวดิ ใช่ สะออน สะออน น่ารักดีค่ะ น่ารักดี สะออนวัว ดี สะออนวัว สะออนวัว น่ารักอะ น่ารักอะ รักมากเลย อันตัวสีเทามันจักมื้อแล้ว มันเกิดจักมื้อแล้ว เนี่ยสีเทาๆ มันเกิดจักมื้อแล้ว
ได้ 10 กว่ามื้อนี่ละ
ติ โอ้ 10 กว่ามื้อก็ย่างได้แล้วเนาะ ได้ 10 กว่าวัน น่ารักอ่ะ เกิดได้ 10 กว่าวัน วัวตัวน้อยสีเทานะคะ